สวัสดีครับ Setthi Car GURU By Setthi ครับ วันนี้ผมจะมาคลายข้อสงสัยระหว่างระบบชดเชยแรงบิดกับระบบ Hill Start Assist นะครับ ระบบชดเชยแรงบิดจะอยู่ใน Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไป ซึ่งทำงานแตกต่างกับระบบ Hill Start Assist ระบบ Hill Start Assist คือระบบช่วยออกตัวขณะจอดบนทางลาดชัน จะอยู่ในรุ่น Wildtrak เอ็ม ที เท่านั้น วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้หายข้องใจว่ารุ่น เอ็กซ์ แอล ที ไม่มีระบบ Hill Start Assist ครับ ที่หลายคนกำลังสงสัยว่าระบบที่มันเร่งเครื่องให้เราตอนออกตัว นั่นไม่ใช่ระบบ Hill Start Assist ครับ นั่นคือระบบชดเชยแรงบิดขณะออกตัว เพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะครับ วันนี้เรามาพิสูจน์กัน ตอนนี้ผมเอา เอ็กซ์ แอล ที สองศูนย์หนึ่งเจ็ด มาจอดอยู่บนเนิน เดี๋ยวจะทดสอบทั้งระบบชดเชยแรงบิด แล้วก็ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ เอ็ม ที จะไม่มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ ยืนยัน วิธีทดสอบระบบ Hill Start Assist ต้องทดสอบด้วยการใส่เกียร์ว่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยการใส่เกียร์ว่างทั้ง เอ็กซ์ แอล ที แล้วก็ Wildtrak ให้ดูกันชัดๆเลย ส่วนระบบชดเชยแรงบิดแค่เราเข้าเกียร์มันก็ทำงานนะครับ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันเลย เดี๋ยวจะเริ่มจากระบบชดเชยแรงบิดก่อนนะฮะ ระบบชดเชยแรงบิดให้เราสังเกตรอบเครื่องนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ระบบชดเชยแรงบิดจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเข้าเกียร์นะครับ โดยที่เราเข้าเกียร์แล้วเราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง รถก็จะเร่งเครื่องให้เราเอง โดยสังเกตจากรอบเครื่องได้เลย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าน้องเขาไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับ เอาเริ่มเลยครับ เข้าเกียร์เลย ตอนนี้เข้าเข้าเกียร์เรียบร้อยนะครับ ดูเท้าเขานะครับ ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะฮะ เอาปล่อยคลัตช์ครับ แค่ปล่อยคลัตช์อย่างเดียวครับ รถเร่งเครื่องแล้วครับ อ่า ปล่อยคลัตช์ครับ อ่า ปล่อยคลัตช์อย่างเดียว รถเร่งเครื่องแล้วครับ แต่เร่งไม่ขึ้นเพราะจอดบนเนิน จริงๆ ระบบนี้มันจะทำงานไม่ว่าอยู่บนเนิน หรือว่าอยู่ตรงไหนพื้นที่ราบก็ทำงาน เพราะว่ามันคือระบบชดเชยแรงบิด เดี๋ยวให้น้องเขาลองอีกที เดี๋ยวสังเกตดูรอบเครื่องนะครับ ตอนนี้รอบเครื่องอยู่แค่นี้ เอาปล่อยคลัตช์ครับ พอปล่อยคลัตช์เห็นไหมครับ อ่า รอบเครื่องเร่งเองโดยที่เขาไม่ได้เหยียบคันเร่งแม้แต่นิดเดียว นี่คือระบบชดเชยแรงบิดขณะออกตัวครับ ไม่ใช่ระบบ Hill Start Assist ยืนยัน ส่วน Hill Start Assist เอ็กซ์ แอล ที เอ็ม ที ไม่มีนะครับ วิธีทดสอบให้เข้าเกียร์ N จอดรถให้นิ่งบนเนิน แล้วก็แตะเบรก หลังจากนั้นปล่อยเบรก ถ้ามี Hill Start Assist รถจะไม่ไหล ต่อให้อยู่เกียร์ว่างก็ตาม ตอนนี้รถอยู่เกียร์ว่างนะครับ สังเกตดูเท้าน้องเขานะฮะ เอ้าปล่อยเบรกครับ เห็นไหมครับ รถไหล อ่ะปล่อยมันเลยไม่เป็นไร เอาปล่อยเบรกครับ รถไหลครับ รถไหลนะครับ โอเค เอาดูข้างนอกให้ชัดๆ เอาต้าปล่อยเบรก เนี่ยครับรถไหลเลย เคลียร์กันนะครับสำหรับระบบ Hill Start Assist แล้วก็ระบบชดเชยแรงบิดขณะออกตัว เอ็กซ์ แอล ที เสร็จไปเรียบร้อยรอบนี้เรามาดู Wildtrak เอ็ม ที เพื่อยืนยันกันว่าระบบ Hill Start Assist กับระบบชดเชยแรงบิดมันคนละตัวกันจริงๆนะครับสำหรับ Wildtrak มีระบบ Hill Start Assist ด้วยยืนยันนะครับ วิธีทดสอบให้เราเข้าเกียร์ว่างนะครับสำหรับการทดสอบระบบนี้ ตอนนี้รถอยู่เกียร์ว่างนะครับ ผมจะทดสอบระบบ Hill Start Assist Hill Start Assist ไม่จำเป็นต้องเข้าเกียร์นะครับ ถ้าระบบนี้มียืนยันว่าแค่เราใส่เกียร์ว่างแล้วปล่อยเบรกบนทางลาดชันมันก็จะช่วยเราทันที สังเกตนะครับด้านขวาคือคันเร่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตอนนี้รถอยู่เกียร์ว่างแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องเขาปล่อยเบรกอย่างเดียวนะครับรถจะไม่ไหล รถจะหน่วงไว้ให้เราสามวินาที เอ้าปล่อยเบรก หนึ่งสองสาม อ่ารถไหลครับ ระบบ Hill Start Assist จะทำงานให้เราแค่สามวินาทีนะครับ หรือว่าระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนั่นเอง ลองดูอีกที เอ้าปล่อยเบรก หนึ่งสองสาม อ่านี่ครับรถไหล ยืนยันรถอยู่เกียร์ว่างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอ้าปล่อยเบรก หนึ่งสองสามนี่ครับ จะหน่วงไว้เราสามวินาที เดี๋ยวเรามาดูระบบชดเชยแรงบิดใน Wildtrak ครับ มีเหมือนกัน เอ้าปล่อยคลัตช์อย่างเดียว นี่ครับรอบเครื่องเร่งทันทีเลย เพราะนี่คือระบบชดเชยแรงบิดมันจะสร้างรอบเครื่องไว้ให้เราเพื่อให้เราออกตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งมันจะปล่อยเองเลย ย้ำกันอีกรอบนะครับ Hill Start Assist อยู่ใน Ranger Wildtrak Gear เอ็ม ที ทดสอบง่ายๆ โดยการใส่เกียร์ว่างแล้วก็เหยียบคลัตช์ไว้แล้วก็กดเบรกแช่ไว้ หลังจากนั้นปล่อยเบรกครับ มันจะหน่วงไว้ให้เราสามวิเอาปล่อย หนึ่ง สอง สาม นะครับรถไหลแล้วครับเอาดูข้างนอกกันชัดๆอีกรอบครับเอากดเบรก ปล่อยหนึ่งสองสาม นี่ครับ และนี่ก็คือความแตกต่างที่หลายๆท่านกำลังสับสนกันอยู่ ติดตาม Car GURU By Setthi ได้ทุกๆช่องทางเช่นเดิมครับ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ค้นหาผ่าน Google คำนี้คำเดียว Car GURU By Setthi มีขีดกลางพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ